เดี๋ยวเรามาชมปลาทอดกันนะครับ พ่อตังตังหำโต้นมากันอีกแล้วนะครับ นี่ ทอดยังไงไม่ให้ปลาติดกระทะนะครับแหม ใครจะเอาสูตรพ่อตังตังไปใช้ก็ได้นะครับ อันนี้คือปลานิลขนาดเล็กนะครับ ใช้ใบตองรองก้นนะครับผม นี่ครับ ใช้ไฟ ไม่แรงเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ รวบรัดตัดตอนเอานะครับผม เพื่อให้คลิปสั้นลงนะเพื่อไม่เป็นการน่าเบื่อนะครับผม แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับผม อันนี้ วิธีทอดแบบไม่ติดก้นกระทะนะครับผม เดี๋ยวเรามารอชมตอน เสร็จกันนะครับ อันนี้ทอดชุดที่สองนะครับผม อันนี้ กลับด้านนะครับ ก็ยัง ปลาก็ยัง เนื้อสวยตัวสวยเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับสวยๆครับไม่ติดกระทะนะครับผม นี่ครับ ใครจะ เอาไปทำแบบนี้ก็ได้นะครับผม นี่ครับเนื้อปลาสวยๆเลยนะครับผม นี่ครับ ใบตองมันก็จะไหม้หน่อยนึงก็ไม่เป็นไรนะครับผม นี่ครับ เมนูต่อไปก็จะเป็น ลูกชิ้นทอดนะครับผม นี่ลูกชิ้นหมูนะครับ เราเอาปลานิลทอดออกแล้วก็ตามต่อด้วยลูกชิ้นนะครับผม น้ำมันเดิมนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เพราะว่า เพิ่งทอดปลาไปรอบเดียวแล้วเราก็ปิดฝาไว้นะครับ มันก็จะเกิดการ ขยายตัวขึ้นนะครับผม ลูกชิ้นหมูผ่านะครับ เดี๋ยวเรามารอชมตอนเสร็จกันนะครับผม ก็ เพื่อนๆท่านใดที่ผ่านเข้ามาชมก็ขอบคุณมากนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ช่องพ่อตังตังหำโต้นนะครับ หรือช่องทาง YouTube ก็พ่อตังตังหำโต้น Channel นะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาชมนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาชมตอนจบกันนะครับผม นี่ครับ มันก็จะพองตัวขยายตัวขึ้นนะครับผม ลูกชิ้นหมูเขาก็จะผสมแป้งมา แต่เนี่ย อันเนี้ยเด็กชอบนะครับผม ไม่ใช่ว่าเฉพาะเด็กชอบ พ่อตังตังก็ชอบนะครับผม เนี่ย เคี้ยวแล้วมันนุ่มฟันดีนะ อร่อยดีนะครับ มีน้ำจิ้มสักหน่อยก็เอา น้ำจิ้มทำเองก็ได้ หรือว่าซื้อเข้ามาก็ได้นะ น้ำจิ้มลูกชิ้น นี่ก็สุกแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ตะกงตะแกรงอะไรให้มันยุ่งยาก ง่ายๆครับ ทำกินบ้านๆนะครับผม แต่สะอาดนะครับผม เพราะว่าพ่อตังๆเป็นคนที่สะอาด ก่อนทำอะไรต้องล้างทุกอย่างนะครับผม ลูกชิ้นซื้อมาเราก็ต้องล้างน้ำสองน้ำนะครับผม บางทีก็แช่น้ำเกลือ บางทีก็ล้างน้ำโซดาด้วยนะครับผม ไม่ใช่คนที่แบบทำแต่แบบ ถือว่าทำกินเป็นแล้วทำซุกมกซิกเมกไม่ใช่นะครับผม อันนี้พ่อตังๆทำสะอาดมากนะครับ เพราะว่ามีเด็กด้วย ตัวเราด้วย คิดถึงสุขภาพตัวเราด้วยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับหน้าตา เมนูแรกนะครับผม ปลานิลทอดนะครับ ปลานิลเล็กทอด นี่น่าอร่อยมาก ส่วนเมนูที่สองก็ลูกชิ้นทอดนะครับ ลูกชิ้นหมูทอด นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาชมก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณครับ และก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม